ในมุมหนึ่งของเมืองที่เวลาเหมือนจะหยุดนิ่ง มีร้านกาแฟเล็กๆ ตั้งอยู่ หน้าร้านดูเก่าแก่ผุกร่อน แต่ประตูกระจกที่ขุ่นมัวจากการใช้งานมายาวนาน ก็ยังคงเปิดต้อนรับผู้คนเสมอ ร้านกาแฟของยายสร้อย ผู้คนเรียกขานมันตามชื่อของหญิงชราเจ้าของร้าน ยายสร้อยเป็นหญิงชราที่มีรอยยิ้มอบอุ่นเสมอ ดวงตาของท่านเป็นประกายระยับราวกับซ่อนเรื่องราวมากมายไว้ เมนูของร้านไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนับตั้งแต่วันแรกที่มันเปิดทำงานเมื่อ 30 กว่าปีก่อน ไม่ว่าโลกภายนอกจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างไร จะมีกาแฟโบราณรสเข้มข้น โอเลี้ยงที่หอมหวานชื่นใจ หรือกาแฟดำที่ขมจนติดลิ้นให้เลือกเท่านั้น เมื่อมีใครถามถึงเหตุผล ยายสร้อยจะยิ้มบางๆ แล้วตอบด้วยน้ำเสียงที่เจือด้วยความคิดถึง เขาจะกลับมาสั่งกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลแน่ๆ ประโยคนี้เป็นเหมือนมนต์ที่ยายจะเอ่ยซ้ำๆ ผู้คนต่างพากันสงสัยว่า เขาผู้นั้นคือใคร บางคนคิดว่าท่านอาจจะเลอะเลือนไปตามวัย แต่สำหรับยายสร้อย เขามีตัวตนจริงเสมอในห้วงความทรงจำ ร้านแห่งนี้นี่เองที่เป็นพยานรักให้กับความรักของยายสร้อยกับชายหนุ่มคนหนึ่ง เมื่อครั้งยังเป็นนักศึกษา เขาเป็นคนไม่ชอบความวุ่นวาย ชอบมุมสงบสงบของร้านนี้ และที่สำคัญที่สุด เขารักกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลของยายสร้อย ทั้งคู่มักจะพบกันที่นี่ทุกเช้า ก่อนที่ชีวิตจะพรากทั้งสองออกจากกันตามทางที่ลิขิต วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า กลิ่นกาแฟยังคงอบอวล การเคลื่อนไหวของกาแฟที่กำลังเดือดปุดในหม้อทองเหลือง ยังคงเป็นจังหวะชีวิตของยายสร้อย เสียงบดกาแฟด้วยมือยังคงเป็นดนตรีที่คุ้นเคย ทุกๆวันที่ร้านเปิด ยายสร้อยจะจัดเตรียมแก้วกาแฟดำไว้เสมอ เหมือนกำลังรอคอยใครบางคนที่ยังไม่ปรากฏตัว จนกระทั่งบ่ายวันหนึ่งท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆที่สาดส่องผ่านประตูไม้เก่า ชายสูงวัยคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้าน เส้นผมของเขาขาวโพลนไปเกือบทั้งศีรษะ รอยยับย่นปรากฏบนใบหน้าตามกาลเวลา แต่แววตาของเขายังคงดูกระตือรือร้นเหมือนสมัยหนุ่ม ยายสร้อยชำเลืองมองเขาเพียงครู่ ก่อนที่จะหันกลับไปสนใจการชงกาแฟตามปกติ ขอกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล เสียงทุ้มต่ำและคุ้นเคยเอ่ยขึ้นอย่างแผ่วเบา ประโยคนั้นเป็นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจยายสร้อย มือที่กำลังจะรินกาแฟถึงกับหยุดชะงัก แก้วในมือเกือบจะหลุดร่วงลงพื้น ยายสร้อยค่อยๆหันกลับมาเผชิญหน้ากับชายแปลกหน้าคนนั้น ดวงตาของทั้งคู่ประสานกัน นิ่งงัน ไม่มีคำพูดใดๆ หลุดออกมาจากริมฝีปากของทั้งคู่ แต่แววตาที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันยาวนาน รอยยิ้มบางๆที่เคยมีให้กันเมื่อวัยเยาว์และความรู้สึกที่ถูกเก็บงำไว้กว่า 30 ปี ก็ฉายชัดออกมาจากดวงตาของคนทั้งสอง แม้วันเวลาจะหมุนผ่านให้รูปลักษณ์เปลี่ยนไป แต่หัวใจที่ยังคงจดจำและคำสั่งกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล ก็เชื่อมโยงสองชีวิตที่ห่างหาย ให้กลับมาบรรจบกันอีกครั้งที่ร้านกาแฟเล็กๆ แห่งนี้ ร้านกาแฟที่ไม่เคยเปลี่ยนเมนู เพื่อรอคอยคนรักที่จำรสชาติของความทรงจำได้ไม่เคยลืม